สวัสดีครับมาพบพ้อกับลุงรงค์อีกแล้วนะครับเด้อ หลังจากที่บ่ได้ลงคลิปมากอะหลายมื้อเติบเนาะครับเพราะว่า ติดภารกิจหลายอันหลายแนวนะครับ ทึ่งฉีดวัคซีนแหน่ มื้อนี้ลุงสิ พามาใส่มองนะครับ มองปลาซิวคือเก่าล่ะ มองปลาซิวน้อยเฮาคือเก่าล่ะครับ มาลองเบิ่งหนองใหม่เนาะ หนองนี้สิมีปลาซิวบ่ เดี๋ยวมาลองลุ้นกันครับ ว่าสิได้น้อยได้หลายปานใด หลังจากใส่อวนเรียบร้อยแล้ว ก็ ลุงสิ มาลอง หว่านแห เบิ่งนะครับเด้อว่า หนองนี่มัน น้ำลึกน้ำตื้นปานใดเนาะเพราะว่า เป็นการมาหากินครั้งแรกนะครับ ดูท่า ปลาซิวก็บ่ค่อยแล่นตำปานใดนะครับ แต่ว่าตอนที่ขยับมอเตอร์ลงมานี่ มันก็ มีปลาซิวอยู่เป็นหยังคือบ่ ปลามาตำเนาะ มาลองลุ้น เอาแหที่หว่าน เบิ่งกันเนาะครับเนาะ เอาละครับผลงานที่ได้ อวนก็บ่ค่อยถืกปานใดนะครับก็ได้พอหมกอยู่ดอก ส่วนแหก็ได้แหน่อยู่ครับ ปลาสลิดปลาขาว หว่านแห 4-5 บาทนะครับ ก็พอแล้วแรงอยู่ครับ นี่ฝนก็ ตกมาอีกแล้วครับ ใช้เวลาชั่วโมงกว่าๆเนาะได้ทำนี่ก็ ถือว่าโอเคแล้วครับ ขอบคุณพี่น้องสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับเนาะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนคลิปหน้า สิมีอิหยังมาใหม่เดี๋ยว ลุงสิลงให้เบิ่งอีกเด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ